ในวันนี้ทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีนะคะท่านไปตรวจเยี่ยมที่บริเวณตลาดการค้าชายแดนไทยกัมพูชาตลาดบ้านแหลมค่ะเพื่อที่จะร่วมประชุมกับทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะคะในการร่วมกันขับเคลื่อนการพัฒนาเศรษฐกิจชายแดนค่ะ โดยวันนี้ที่จุดผ่านแดนถาวรตลาดบ้านแหลมแห่งนี้นะคะอำเภอโป่งน้ำร้อนนายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีในโอกาสที่ท่านเพิ่งจะเดินทางมารับตำแหน่งเป็นท่านผู้ว่าคนใหม่ของจันทบุรีนะคะโอกาสนี้ท่านก็เดินทางมาตรวจเยี่ยมมาทราบข้อมูลเกี่ยวกับการส่งออกค้าขายบริเวณด่านผ่านแดนถาวรตลาดบ้านแหลมจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะซึ่งทางนี้เนื่องจากการค้าขายบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาของเราเนี่ยนะคะตลาดบ้านแหลมแห่งนี้ถือเป็นเศรษฐกิจ 5 เสาหลักค่ะที่ทำรายได้หลักให้กับจังหวัดจันทบุรีของเราโดยทางนี้มีดร.รัฐวิทย์ตั้งเกียรติพัชระนายกสมาคมการค้าและการท่องเที่ยวชายแดนไทยกัมพูชาจันทบุรีก็ท่านให้การต้อนรับท่านผู้ว่านะคะรวมถึงบรรยายสรุปภาพรวมของการส่งออกบริเวณด่านถาวรตลาดบ้านแหลมด้วยรวมถึงมีหัวหน้าส่วนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะกับยุทธศาสตร์การค้าชายแดนก็มาร่วมบรรยายให้ข้อมูลกับทางท่านผู้ว่าด้วยค่ะ ส่วนสำหรับประเด็นเร่งด่วนนะคะที่ขอให้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนั้นช่วยดำเนินการประสานงานเร่งด่วนเลยนะคะก็คือถนนสายซับตารีการปรับปรุงอาคารของบ้านผักกาดและการใช้งานที่ยังไม่คุ้มค่า ซึ่งทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ได้มีการนำเสนอเกี่ยวกับแนวทางในการบริหารจัดการให้กับทางท่านผู้ว่าได้ทราบนะคะซึ่งท่านผู้ว่าก็เห็นชอบในแนวทางค่ะ ส่วนการส่งออกบริเวณชายแดนหลังสถานการณ์โควิดปีนี้เนี่ยคาดว่าตัวเลขเนี่ยนะคะจะเติบโตและก็ขยายการส่งออกไปได้ไกลอีกถึง 28% หรือคิดเป็นตัวเลขก็คือประมาณ 40,000 กว่าล้านบาทอย่างแน่นอนค่ะ
ก่อนอื่นต้องขอบคุณท่านผู้ว่าการจังหวัดจันทบุรีนะครับ เพราะว่าท่านมนต์สิทธิ์ท่านผู้ว่าการจังหวัด Chanthaburi ท่านมาใหม่ ท่านอยากรู้ข้อมูลเรื่องของ ยุทธศาสตร์ เศรษฐกิจชายแดนนะครับ ก็มีผู้นำ โต๊ะเล็ก หลาย ๆ ท่านที่มีความเชี่ยวชาญก็มาบรรยายแล้วก็มาอธิบายท่านฟังอย่างตรงประเด็นนะครับ แล้วก็ท่านก็ได้ข้อมูลแล้วท่านก็ต้องยอมรับว่าท่านมีข้อมูลที่ดีมากนะครับ ก็ถามในรายละเอียดตรงประเด็น แล้วก็ ร่วมแก้ปัญหากับให้คำแนะนำอย่างตรงประเด็น แล้วก็ต้องขอบคุณท่านนายด่านศุลกากร แล้วก็ท่านผู้กำกับตมท่านรองผู้กำกับตมสารวัตรตมแล้วก็เจ้าหน้าที่ในส่วนที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการพัฒนาทั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นท้องที่ก็ได้ ร่วมมืออธิบายท่านผู้ว่าได้ฟัง
ประเด็นสำคัญเร่งด่วนที่เราได้มีการนำเสนอไปนี่มีเรื่องอะไรบ้าง
ก็บอกท่านว่าสิ่งที่ต้องเร่งด่วนก็คือในส่วนของ ถนนซับตาลีนะครับแล้วก็ปรับปรุงอาคารของบ้านผักกาดนะครับเพราะว่าหลังคามันรั่วแล้วก็การใช้อาคารเนี่ยมันไม่ค่อยคุ้ม นะครับก็เลยแล้วก็ในด่านก็เสนอแนวคิดแล้วก็ทางตม.ก็เสนอแนวทางของการบริหารจัดการท่านผู้ว่าท่านเห็นด้วยนะครับท่านเห็นด้วยแล้วก็มาเยี่ยมหน้าด่านก็ท่านก็บอกว่า เศรษฐกิจที่นี่ดีแล้วก็คึกคักก็เลยนำเรียนท่านว่าเราคิดยุทธศาสตร์ในเรื่องของการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับ
ตั้งแต่หลังสถานการณ์โควิดตั้งแต่เปิดด่านมาจนปัจจุบันเนี่ยตัวเลขเศรษฐกิจบริเวณชายแดนเป็นยังไงบ้าง
ครับปีนี้ว่าคิดว่าจะโตประมาณ 28% นะครับในเศรษฐกิจชายแดนต้องถึง 40,000 กว่าล้านนะครับปีนี้การค้านำเข้าส่งออกผ่านแดนเข้าผ่านแดนออกเนี่ยมกราจนถึงธันวาปี 65 ผมมั่นใจว่า 40,000 กว่าล้านแน่นอนครับ
ถ้ามีอะไรจะแนะนำนักธุรกิจรุ่นใหม่ไหมครับที่อยากจะไปลงทุนต่างประเทศเพื่อนบ้าน
ผมมองว่าให้ศึกษาคู่ค้าแล้วก็สินค้าที่เราต้องส่งออกแล้วก็เดี๋ยวนี้ทำง่ายครับเดี๋ยวนี้มีชิปปิ้งที่สามารถนำเข้าส่งออกเราก็รับเงินโอน เป็นเงินสดเข้ามาผ่านบัญชีเข้ามาไม่ต้องเป็นเครดิตนะครับเดี๋ยวนี้ต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้สินค้าใหม่ๆใช้ระบบการเปิดออนไลน์แล้วก็ค้าขายตกลงร่วมกันแล้วก็ส่งสินค้าตามกำหนดนะครับ